ครับ เก็บ มา ถ้าดื้อพ่อจะโยนลงไปเลย
ไม่ดื้อนะ
ได้เหรอ ถ้าดื้อพ่อโยนนะ มา
มาอยู่ให้มันดี
จับดีๆนะลูก
ได้
ตกลงไปนั่นดับอนาถเลยนะ
ครับ
ต้มปลากินเลยไหม
ทำปลากินเลย
อะไรนะลูก
ต้มปลากิน
ต้มปลากินเลยเหรอ
ค่ะ
มันกินไม่ได้หรอกลูก
ฉีกขึ้นมาอย่างนี้นะ
ปลาเขาเลี้ยงไว้ไง
ฉีกไงลูก ไปไกลแล้วป้า
โอ้
ฉีกโยน
เดี๋ยว มาไปมาอยู่ฝั่งนู้น
อยู่ใกล้ๆพ่อสิ
โอเคโอเค
ระวังตกนะ
ฉีกให้มัน
มาทางนี้แหละ
ฉีกด้วยแบ่งให้มันครึ่งๆกัน
นก
แล้วให้นก
เอาทำไมไม่ฉีกล่ะ
ฉีกให้นกด้วย
นั่น
มาให้นกด้วย
แล้วมันก็จะแย่งกันถ้าลูกไม่ฉีก
ไป ดูดูเลยดูพ่อทำไปไกลโน่นไปเลย สนุกไหม โยน
เว้ยอย่าโยนอย่างนั้นดิเดี๋ยวคนก็ตกหรอก
เล่นกัน เล่นกันเลย
แย่งกันเลย
อาชีจับลูกด้วย นาวาโยนเบาๆลูกเดี๋ยวตก
ว้าว แย่งกันใหญ่เลย
ปลาอะไรเนี่ย
นาวาฉีกด้วยสิลูก
เรียกปลาอะไรเนี่ย
ปลาตะเพียน
ปลาตะเพียนเนี่ยที่เขาไปทำลาบกันบ่
<laughs>
ใช่ไหม โอ้
ต้มปลากินเลยแล้วนะวะ
อึ๊บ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 
นี่มันตีลังกา
ถ้ามันแย่งกันฉีกให้ลูกแบ่งกันลูกแบ่งให้มัน
นาวาฉีกออกด้วย
ฉีกให้เล็กๆเนี่ย ฉีกแล้วโยนลงไป ปลาตะเพียน นั่นแหละ
ให้หนูด้วย
นกก็หันมาทางนี้ให้นกด้วยฉีกให้นกด้วยนกนกนก นกฉีกให้มันด้วยนกมา
เชียร์ไป
ไปปั่นแล้วนายปั่นไหมลูก แม่พาปั่นไหมน่ะ มีแรง ป้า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  ป้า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 
ไปตรงนี้
ตอนนี้มันจะมาไหมน่ะ
ว้ายป้าช่วย
ตัวใหญ่มาก
พ่อของแล้ว
ได้กี่หมดแล้ว โอ้ทำไมเยอะจังทีอันทีอัน มันกินน้ำติดคอมันฉีกให้มันด้วย มันมาแล้วเนี่ย
ดู
<laughs>
เออ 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 ครับ น้องอีกก็ให้ไป
เออ น่ารัก
น่ารัก <laughs> นกมันน่ารักเหรอลูก
น่ารัก เนี่ย นิดเดียวทีละอันพูดไม่เยอะไป
เอารีบให้ฝนตกแล้ว
เดินไปไกล เดินไปเงี้ย แล้วหน้าปลาบอกมันบอก
แม่
ครับ
ไปยืนตรงนี้
เอาตรงนี้เหรอลูก
หน้าปลาบ๊ายบาย บนบ๊ายบายปลาแต่ปลาข้างในก็มีนะ มาเลยไปเลย
มาถ่ายรูปก่อนนะ
ไปลุกไปลุกยิ้มหวานเยี่ยม